สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านอีกแล้วนะฮะ กับรถแทรกเตอร์นะครับตระกูลยันม่านั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็ที่เปิดเข้ามาชมนะครับ เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับก็ถ้าเห็นคลิปชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับยันม่า EF 514T นะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 60 นะฮะ เป็นยันม่าตัว 51 แรงม้านะครับผม ยางนะครับเดิม 4 เส้นนะครับเป็นดันลบนะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะครับเดิมรถไม่ได้ติดตั้งใบมีดด้านหน้ามานะครับทางร้านก็หาใบมีดด้านหน้าครับของยันม่านะครับ ตรงรุ่นนะครับก็ เอามาติดตั้งให้เก็บงานทำสีเปลี่ยนเล็บใบมีดให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเดิมรถไม่ได้ติดใบมีดด้านหน้ามานะครับ สีกระทะล้อสีเดิมๆนะครับ สีคันหน้าก็เดิมๆฝากระโปรงสีเดิมนะครับ ก็จะมีใบมีดด้านหน้าที่เก็บสีนะครับแล้วก็ต่อเติมเพิ่มขึ้นไป นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่316 ชั่วโมงใช้งานน้อยนะครับรอยถลอก นิดหน่อยเองนะครับ นี่เลยยางดี4เส้นนะครับด้านท้ายก็สีสันเดิมๆนะครับ พอวิดีโอเต็มๆนะครับเป็นรถไล่นะครับลูกค้า เป็นรถไล่ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับผานพรวนเป็นผานพรวนใบ24 นิ้วนะครับ เป็นผาน5ใบ24นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคมากนะครับสวยๆนะครับ คันนี้นะครับยันม่า51แรงม้านะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่498,000 บาทนะครับ 498,000 บาทกับยันม่า51แรงม้านะครับ นี่เลยสภาพเดิมๆเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ใบมีดก็โอเคครับขึ้นไวครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม กับเครื่อง4 ล้อนะครับ ว้าว แรงสมชื่อยันม่านะครับ ยันม่า51แรงนะครับ 498,000 บาทนะครับ ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับก็โทรศัพท์นะครับ 087-522-3883 นะครับแล้วอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับ 095-339-9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับเข้ามาทดลองขับกันได้กับยันม่า51แรงม้านะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะเป็นผาน5ใบ24นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับก็คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ